ก็สวัสดีทุกคนเช่นเดิม คนเดิม หน้าเดิม เหมือนเดิมสคริปต์เดิม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Anime Adventure กันนะครับเฮียอันนี้มาใหม่ อันนี้มาใหม่ วันนี้เราก็จะมาสอนลง Legend Stage 7 บาปเหมือนเดิม แต่ว่าครั้งนี้เป็นแบบสามารถลงได้ทั้ง 1 2 และ 3 ภายในเซตเดียว ไม่เหมือนไอเซตที่แล้ว เซตที่แล้วอาจจะลงได้แค่แบบเซต Legend 7 บาปแค่ด่านแรกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้เราจะสามารถลงได้ทั้ง 1 และ 2 และ 3 เลย แบบมันก็ไม่ easy นะ แต่ว่าแบบก็เซตเดียวอ่ะ เรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกตัวเดิมตัวลูกรักของผมเมทัลไนท์ นี่จริงๆเซตนี้มันก็ไม่ต่างจากเซตเดิมมากอาจจะแบบเปลี่ยนนิดหน่อย แต่ให้ทุกคนเดาว่าเราจะเปลี่ยนตัวอะไรกันทุกคน โอเคมา ตัวที่2เป็นตัวที่2เป็นอะไรวะ ตัวที่2เป็นเวนดี้ ตัวที่3ซากุระเอามา buff คู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่4เป็นสโลแป๊บหนึ่งหาแม่งไม่เจอ นี่ ตัวที่4เป็นสโล ตัวที่5เป็นสปีดวากอนอ่ะทุกคน เรามาถึงตัวที่เราเปลี่ยนกันแล้ว ตัวที่เราเอาออกคือโกโจ ใช่ครับทุกคน เราเอาโกโจออก แต่ใส่เป็นดูวอนเอ็กคานอตัวที่มาใหม่นะครับ ก็เก่ง มาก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 ลงง่ายเลย เอาเป็นว่าลงง่าย ก็ส่วน relic ที่เราใส่กันนะครับ ก็เป็นนาฬิกาทรายนาฬิกาทรายใส่ให้เมทัลไนท์แล้วก็ดาบชีเข้าของไอเดวิลสตาร์ใส่ให้เอ็กคานอครับผม ก็สำหรับเซตนี้ก็สามารถลงได้ทั้ง Legend 1 ยัน Legend 3 แต่ผมไม่แน่ใจว่าแบบถ้าเราไม่มี buff Reaper ของเมทัลไนท์จะผ่านหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าใครไปลองก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปดูกัน Go to Legend เอาแบบยากสุดเลยดีกว่า จะได้แบบลองกันเลยมา Legend ด่าน 3 วิธีการเล่นมันก็ไม่ต่างจากเดิมมากหรอกครับ ก็แค่แบบ จากการที่เราอัพเมทัลไนท์2ตัวเป็นอัพเมทัลไนท์ตัวหนึ่งแล้วก็อัพเป็นเอ็กคานออีกตัวหนึ่งครับผม แค่นั้นเลย แค่นั้นจริงๆ ตอนนี้ก็อัพตังไปก่อน ก็ยังเหมือนต้นที่เราเคยทำกันอะไรอย่างนี้ ชีวิตมันทำอะไรไม่ได้นอกจากอัพตังค์เลยตอนนี้ เดี๋ยวขั้นต่อไปก็รอเก็บตังค์แล้วก็ซื้อเมทัลไนท์เลยนะครับ ขาดอีก40 บาท หาจากไหนดี40 บาท รอทุกคนไม่ต้องรีบครับ จริงๆสามารถวางสปีดวากอนได้อีกตัวหนึ่งเลย แล้วก็รอเงิน แล้วก็วางเมทัลไนท์ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็วางโมจิคาตาคุริอีกตัวหนึ่งตัวนี้ แค่นี้เลยครับผม แล้วที่เหลือก็รออัพตังค์เรื่อยๆ อัพ ไม่ต้องรีบทุกคน ยังไหว แค่ตอนนี้นะ อนาคตไม่แน่ <laughs> เดี๋ยวขั้นต่อไป wave 6เราจะวางเอ็กคานอได้แล้วนะครับ เพราะว่าเอ็กคานอเราจะได้แบบครบ แบบ wave 15 wave พอดี อันนี้ผมพลาดนะครับ ผมต้องวางเอ็กคานอตอน wave 5มันถึงจะได้แบบความคุ้มค่าที่สุด แต่ว่าผมเผลอวางผิดไปนิดนึง ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ เราจะเน้นพยายามอัพเป็นเมทัลไนท์ก่อนนะครับผม เพราะว่าให้มันมาตีเกาะแล้วก็พยายามตีเกาะแล้วก็ช่วงต้นเกมมันเก่งมากเมทัลไนท์เอ็กคานอเอาไว้เล่น late game อย่างนี้จะดีกว่า เอาให้มันตีให้ได้แบบ3ฮิตก่อนจะคุ้มครับผม ถ้ารู้สึกว่ายังไหวก็นั่นแหละครับ Have a money I don't have money bro I want it โอเคทุกคนเราก็พยายามอัพเมทัลไนท์ไปทีละขั้นทีละขั้นก็พอครับ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ ส่วนเอ็กคานอก็ปล่อยซึมไปก่อน เอามาวางแอคไว้เฉยๆถือขวานใหญ่ๆเฉยๆแค่นั้น <laughs> เดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวผมวางซากุระละ จะได้แบบตึงๆ ซากุระให้เมทัลไนท์นะครับผม ก็ยังใช้สูตรเดิมก็คือการอัพ Speed Wagon ก็ยังอัพแบบแค่แบบเรียงไปเรื่อยๆยังจะคุ้มกว่า ที่เหลือก็ มีตังก็อัพเมทัลไนท์นิดนึง เดี๋ยวขั้นต่อไปก็น่าจะเป็นตีหลายฮิตแล้วครับ แต่รอก่อนตอนนี้ยังไม่มีตังค์ ขายนิดนึง นี่แหละ โอเค ตอนนี้เราก็อัพตัวเงินครบหมดแล้ว ขั้นต่อไปก็อัพเมทัลไนท์ทั้งหมดเลยครับ ช่วงนี้ ตอนนี้ก็ได้ง่ายนะครับ จริงๆก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น ที่เหลือก็เอาแค่ฟังเวนดี้แล้วก็ buff ไปเรื่อยๆเฉยๆ เดี๋ยวเอาเมทัลไนท์ให้มันตีครบวงก่อนแล้วก็ไปอัพเอ็กคานอได้เลยครับผม ขายนิดเดียว อัพ ยัง นี่ง่ายขึ้นแบบง่ายจริงๆอะตั้งแต่แบบมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าตอน Legend 3มาใหม่เป็นอะไรที่ยากมากต้องแบบต้องลงหลายคนมากแต่พอมันแบบเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บมัน nerf อะไรเงี้ยมันก็แบบง่ายขึ้นเยอะ โอเคขั้นต่อไปเราก็วางเวนดี้เลยครับผมเอามา buff ให้แบบง่ายขึ้นอีกเอ้ย Speed Wagon ผมขาดตัวหนึ่งละอ่ะเอามันไปไม่เป็นไรครับเวนดี้ก็วางครบ3ตัวได้เล่นง่ายขึ้น เดี๋ยวผมจะเริ่มอัพเอ็กคานอแล้วจะได้แบบตีเป็นวงแล้วก็จะได้เล่นง่ายขึ้นอีก วางซากุระให้เอ็กคานอด้วยนะครับ ถ้าเอ็กคานอตีเป็นวงปุ๊บมันจะง่ายขึ้นแบบง่ายขึ้นจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเน้นอัพเป็นเอ็กคานอให้ตีเป็นวงก่อน แล้วก็พอตีเป็นวงก็ไม่ต้องไปอัพมันแล้วไปอัพเป็นเมทัลไนท์ทันทีเลย เมทัลไนท์ยังไหวใครบอกเมทัลไนท์ไม่ไหว เอ็กคานอตรงพอมันวางตรงนี้มันมีข้อดีคือมันได้ทั้งวงตรงนี้แล้วก็เกือบปลายแบบปลายตรงนี้เลยเอ็กคานอเป็นตัวละครที่วงใหญ่มากนะครับอันนี้อาจจะแบบผมอาจจะเล่นชิลหน่อยแบบไม่ต้องแบบตั้งใจ buff ขนาดนั้น จริงๆนะผมยังรู้สึกว่าไอเซนมันยังเล่นยากกว่าเอ็กคานออีกอะ พอมีเอ็กคานอปุ๊บก็เล่นง่ายขึ้นแบบ 300% 400% ไม่นิดเดียวเรายังเล่นมุกนี้บ่อยมากนะ 300-400% นะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวขั้นต่อไปก็ น่าจะเป็นวงกว้างแล้วแต่ยังแบบยังไม่ถึงวงใหญ่ขนาดนั้นใช่ปะขั้นต่อไปน่าจะเป็น AOE แล้วทุกคน สามารถเอาเซตนี้ไปเล่นทั้ง1 2 3ได้เลยครับแล้วก็จัดสรรเองว่าแบบ จะอัพตัวไหนก่อนประมาณนั้น เรียบร้อย AOE เดี๋ยวผมว่าผมอัพให้มันตีแบบครบวงตรงนี้ก่อนดีกว่ารู้สึกเหมือน ผมวางแบบใกล้ไปเนี่ยจริงๆมันต้องแบบ AOE ถึงตรงนี้เลยครับผมโอเคต่อไปเราก็เริ่มอัพเป็นทนายต่อเลยนะ เราไม่ต้องแบบไปจริงจังกับไอเอ็กคานอขนาดนั้นก็ได้เอาให้ไอเมทัลไนตีถึงแสนก่อนดีกว่ามันวงกว้างกว่า อ๋อใช่ทุกคนเอ็กคานอเดี๋ยววงมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวไอช่วงระยะเวลาที่แบบมันโตขึ้นมันเริ่มโตขึ้นอะไรอย่างงี้มันก็จะวงใหญ่ขึ้นไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนี้ก็ไม่มีแบบพระอาทิตย์เลยนะแต่ก็ยังเก่งไม่เข้าใจเหมือนกัน ผม buff หลุดบ่อยมากแต่ก็แบบไม่เคยหลุดอ่ะแค่นั้นแหละแค่นั้นพอ นี่ไงแล้วบวกอีก 4.5% มันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ครบวงเองก็อัพเมทัลไนท์ไปชิวๆไม่ต้องอะไรขนาดนั้น พอมีเอ็กคานออะไรอย่างเงี้ยแบบชีวิตก็ง่ายขึ้นอีกนิดนึง จริงๆแนะนำให้เก็บเหมือนกันตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยว่าเซตไหน ตัว7บาปที่คนเก็บมีอะไรบ้างเมอร์ลินนี่ก็แบบผมไอคลิปที่แล้วผมก็บอกผิดไปที่แบบทำหาประตูแล้วมันจะได้ประตู secret สรุปไม่ใช่นะครับมันคือเราเล่นใช่ไหม 20% เรามีโอกาส 5% ที่จะได้เมอร์ลินทันทีแบบไม่ต้องไปเล่นประตู secret เลยครับผมผิดพลาดนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เพิ่งกลับมาจากรอดอก็อาจจะไม่รู้อะไรขนาดนั้น จริงพอเอ็กคานอกลายเป็น AOE ก็แบบเล่นง่ายขึ้นแบบง่ายขึ้นจริงๆอ่ะเนี่ยทุกคนมันก็ครบวงพอดีนะครับ แค่นี้มันก็แบบมันเก่งอ่ะเอ็กคานอมันตึงมากแต่ผมอ่ะลืม buff บ่อยมาก เมทัลไนท์ผมโหดมากทุกคนตีเกือบ 200,000 ขาดอีก 20,000 ถือว่าตึงถ้าสมมุติแบบแนะนำ buff ก็น่าจะแบบพวกไอ้กล้าม3อย่างงี้น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะ ของผมมันริปเปอร์ไงตีบอสง่ายขึ้นบวก damage 15% บอสนี่คือไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นนะริปเปอร์อะไปสามารถแบบเปลี่ยน buff อื่นได้เลยส่วนตัวอื่นผมก็ไม่มี buff เลยนะครับ อยากให้แบบ The One หรือเอคานอตีสัก5ฮิตอะไรเงี้ยจะเก่งมากเลยเอาไปคานอตันนะครับผม หลังจากนั้นก็ขายปีดวากอนไม่สามารถใช้งานมันได้ละ แล้วก็ มาอัพเอคานออีกขั้นหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีตังค์เราก่อน โอเค แล้วก็อัพปุ๊บแค่นี้เลยทุกคนจบ เตะบอสง่ายๆแบบ easy ตายยากนะเนี่ยหนังเหนียวหนังเหนียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึกถึกถึก ถ้าสมมุติแบบเราไม่มีแบบเอ็กคานออย่างเงี้ย ไอควีนก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ จริงๆ ไอเซนก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันใช้ตังค์เยอะไปหน่อย มันก็ดีนะ เพราะว่าเราจะได้เพิ่มอีก 30% อ่ะ ผมยังไม่เคยลองไอเซนเดี๋ยวต้องไปลองก่อน ถ้าใครลองแล้วก็ฝากมาบอกด้วยครับ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยในเวลา 13 วิ 13 วิเคียเลย 13 นาที ก็ง่ายจึ๊บ ประมาณนี้ทุกคนมันเป็นเซตวิธีแบบผ่านทั้ง 1 2 3 แบบง่ายๆเลย ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ก็เพิ่งมาหัดทำคลิป Anime Adventure อาจจะไม่ชินอะไรอย่างนี้ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย